สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออกจากกล่อง วันนี้นะคะก็มาในหัวข้อที่ว่า ห้า วิธีฝึกตนให้คิดใหญ่ ซึ่งหัวข้อวันนี้นะคะมดก็ได้นำความรู้จากหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็กมาสรุปให้กับเพื่อนๆฟังค่ะ เป็น ห้า วิธีที่มดอ่านแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วก็อยากจะนำเอาความรู้ตรงนี้นะคะ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆโดยที่หนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกกับเราว่าจิตใจของเราคือโรงงานความคิด ถ้าเราสั่งสมสิ่งดีๆไว้ในจิตใจของเรานะคะ เราก็จะคิดสิ่งดีๆ ถ้าเราคิดการใหญ่ คิดว่าเราประสบความสำเร็จ เราก็จะเป็นดังนั้น เหมือนกับที่เขาบอกว่า ถ้าเราเชื่อแบบไหน คิดแบบไหนแล้วนะคะเราก็จะได้ตามสิ่งที่เราคิด เราก็จะเป็นตามสิ่งที่เราคิดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีคิดคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และวันนี้นะคะ ก็ได้นำเอา ห้า วิธีคิดใหญ่มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ที่เขาบอกกับเรานะคะ ก็คือบอกเขาบอกว่าจงรู้จักตนเองค่ะ ข้อแรกจงรู้จักตนเองทำไมถึงต้องรู้จักตนเอง เพราะว่าการรู้จักตนเองนะคะ ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นนิสัยของเราเป็นยังไง เรามีความชอบ ความถนัดอะไร เราเคยผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างในชีวิต หรืออะไรที่เคยเป็นบาดแผลในใจ อะไรที่เรากลัวและกังวล การที่เรารู้จักตนเองนะคะ ในทุกๆด้าน จะทำให้เรานะคะ สามารถพัฒนาได้ ปรับปรุงได้และที่สำคัญที่เขาเน้นย้ำเลยนะคะ ก็คือการรู้จักตนเอง ควรจะรู้จักตนเองทั้งในด้านที่ดีและในด้านที่ไม่ดี ในด้านที่ไม่ดีนะคะ ก่อนอื่นคือจะทำให้เรารู้ว่าเรายังขาดตกบกพร่องตรงไหน เรายังด้อยตรงไหน เรามีปัญหาตรงไหน หรือว่าด้านไหนที่เป็นบาดแผลของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ลึกรู้จริงและเข้าใจมันจริงๆนะคะมันจะทำให้เราก้าวผ่านจุดๆนั้นไปได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้น จะทำให้เรามองเห็นภาพความกลัวของเราได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้น เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรารู้จักตนเองในด้านที่ไม่ดี รู้จักอย่างแท้จริงแล้ว เราจะสามารถปรับปรุงและเดินข้ามจุดนั้นไปได้ค่ะส่วนการรู้จักตนเองในด้านที่ดีนะคะ แน่นอนว่าก็ต้องสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้ว่าเราเก่งด้านไหน ถนัดอะไร เราทำอะไรได้ดี เรามี ความสามารถพิเศษอะไร สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เราสามารถนำเอาความรู้จักตนเองในด้านที่ดีตรงนี้มาปรับปรุงและต่อยอดพัฒนาและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราต่อคนรอบข้างให้ได้มากที่สุด เพราะเรารู้ว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราทำได้ดี เราก็จะทำให้เรามองเห็นและรู้จักนำมันมาใช้ได้อย่างดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็คือการรู้จักตนเองทั้งด้านดีและด้านไม่ดีค่ะ มาเข้าสู่ข้อสองกันนะคะ ก็คือ จงใช้ถ้อยคำของคนคิดใหญ่ จงใช้ถ้อยคำใช้คำศัพท์หรือใช้วลีของคนคิดใหญ่ ทำไมเราถึงจำเป็นต้องใช้วลีของคนคิดใหญ่ เพราะว่าแน่นอนว่าการที่เรานะคะ พูดหรือคิด สื่อสารนะคะในด้านที่ดี คนแรกเลยนะคะที่ได้ยินก็คือสมองของเรานั่นเองค่ะ สมองของเราจะเป็นคนแรกที่ได้ยินเสียงเสียงนั้น ดังนั้นนะคะ หากเราพย-หากเราพูดในด้านที่ดี พูดแต่สิ่งที่ดี เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และการคิดใหญ่นะคะ การใช้วลีของคนคิดใหญ่ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจยิ่งขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเป็น อ่า เป็นการที่แบบ เรียกพลังบวกในตนเองอะค่ะ เราก็ยังสามารถส่งต่อพลังบวกตรงเนี้ย ส่งไปยังถึงคนที่เขาได้พูดคุยกับเรา เขาก็จะได้รับพลังตรงนี้ด้วย อย่างเช่น เวลาที่เราพูดคุยเรื่องงานกับใครอะไรเงี้ย อย่างเราอาจจะคุยกับเขาว่า เออ เราว่าเธอทำได้นะ เธอเก่งมาก เราเชื่อมั่นว่าเธอต้องผ่านมันไปได้แน่นอน ประมาณนี้คือคำพูดที่เป็นวลีที่ในด้านที่ดีๆอะค่ะ มันก็ทำให้คนอื่นที่เขารับฟังเขาก็แฮปปี้ เขาก็มีพลังไปกับเราด้วยใช่ไหมคะ ก็ถือว่าสำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ เขาก็ยังแนะนำให้เรานะพยายามอย่าพูดถึงคนอื่นในแง่ที่มันไม่ดีนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าพยายามใช้ถ้อยคำที่เป็นบวกในการให้กำลังใจคนอื่นตลอดเวลา แล้วพยายามนะคะ ชื่นชมผู้อื่นเมื่อมีโอกาสเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการแต่งตัว หรือว่าเรื่องความสำเร็จค่ะ เวลาที่คนอื่นเขาได้รับสารของความ เขาเรียกว่าสารของความคิดบวก สารของกำลังใจจากเราอะ เขาก็มีความสุขใช่ไหมคะ เวลาที่เราสามารถเป็นหนึ่งในรอยยิ้มเล็กๆของคนรอบข้างได้อะ เราจะได้รับพลังนั้นกลับมาอย่างบอกไม่ถูกจริงๆค่ะ ก็อยากให้ลอง ลองทำดูนะคะ พยายามหาโอกาสชื่นชมนะคะ คนรอบข้างได้ทุกครั้งที่เราพอจะมีโอกาสค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือจบไปแล้วก็คือการใช้คำศัพท์หรือวลีของคนคิดใหญ่นะคะ มาเข้าสู่ข้อสามกันเลยค่ะ ข้อสามนะคะ เขาบอกว่าดูว่าอะไรเป็นไปได้ ไม่ใช่แค่มองเพียงสิ่งที่เป็นอยู่ การที่เรานะคะดูว่าอะไรจะเป็นไปได้นะคะ มันเป็นการที่เราฝึกเพิ่มคุณค่านะคะ หรือว่าเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันให้ ให้มันแบบมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น ฝึกมองฝึกเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ ลองฝึกเพิ่มคุณค่าให้กับสถานที่ ให้กับคนอื่น ให้กับสิ่งของ หรือว่าแม้กระทั่งให้กับตัวคุณเองก็สำคัญเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นสถานที่ใช่ไหมคะ อย่างที่แปลงหนึ่งเนี่ย วันนี้มันอาจจะเป็นแค่ที่เปล่าๆแบบดู ดูแล้วไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณมองไปในอนาคตว่า ห้า ปีข้างหน้า ที่ตรงนี้อาจจะเป็นสถานที่ที่ ค่อนข้างแบบสำคัญมากๆ อาจจะมีแบบสถานีรถไฟมาผ่านตรงนี้ รถไฟฟ้าอาจจะเป็นที่ที่แบบ ต้องขายดีแน่ๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ใช่มองแค่ว่าวันนี้มันเป็นแค่ พื้นดินเปล่าๆที่ไม่เห็นจะสำคัญเลย แต่ให้เรามองไปไกลกว่านั้นว่าอ่ะแล้วอีก สาม สี่ ห้า ปีข้างหน้าล่ะ สิบ ปีข้างหน้าล่ะ ตรงนี้มันมีโอกาสเป็นอะไรที่มันมากกว่าณปัจจุบันได้บ้างอะไรเงี้ย หรือว่าการฝึกเพิ่มคุณค่าให้กับตนเองใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่น ลองพยายามอ่านหนังสือไหม ลองไปเรียนคอร์สที่เขาเปิดสอนไหมอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรามีความรู้มากขึ้น ความรู้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ ดังนั้นการฝึกสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสร้างคุณค่าให้กับตนเองได้นะคะ อันนี้ก็แค่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เราสามารถฝึกเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ค่ะ และเคล็ดลับที่เขาแถมมานะคะ เขาบอกว่า จงมองให้ไกลและมองให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับข้อสามก็คือดูว่าอะไรเป็นไปได้ ไม่ใช่มองแค่สิ่งที่เป็นอยู่ค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าวิธีของคนคิดใหญ่ข้อนี้ก็คือ อย่าคิดเรื่องจุกจิกค่ะ เวลาที่มีเรื่องอะไรจุกจิกเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วเราจะไปโมโห จะไปไฟท์ จะไปเถียง จะไปเสียเวลาชีวิตกับเรื่องเรื่องนั้น ให้ถามตนเองก่อนนะคะว่า มันสำคัญจริงๆหรอ สำคัญจริงๆหรอที่ฉันจะไปเถียงกับคนเนี้ยเพื่อที่จะชนะเขา สำคัญจริงๆหรอที่ฉันจะโมโหกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ มันแบบมันเสียเวลาชีวิตอะไรเงี้ย หรือว่ามันสำคัญจริงๆหรอที่จะมาทะเลาะกัน แล้วมันก็ไม่ ไม่สามารถทำให้อะไรดีขึ้น ลองเปลี่ยน mindset ตรงนี้ดูนะคะ ว่าก่อนที่เราจะไปเสียเวลาตรงนี้ให้ถามตนเองก่อนว่า มันสำคัญจริงๆหรอ แล้วถ้ามันไม่สำคัญอะแล้วถ้ามันไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปทำอย่างนั้นเลยอะ ก็หยุดความคิดตรงนั้นไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยผ่านไปเลยค่ะ ปล่อยผ่านไปเลย เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตเรา จงอย่าปล่อยให้ตนเองนะคะ ตกเป็นเหยื่อของเรื่องจุกจิก อย่าปล่อยให้เราต้องเสียเวลาชีวิตของเราไปเลย เพราะเรื่องพวกนี้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้าย จริงๆมดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะต่อมากับข้อก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ ก็คือข้อก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่า อย่าคิดเรื่องจุกจิกให้ถามตนเองว่ามันสำคัญจริงๆหรอใช่ไหมคะ ข้อที่ห้าเขาก็บอกว่าให้มุ่งไปที่วัตถุประสงค์หลักค่ะ วัตถุประสงค์หลัก อย่างเช่นเวลาที่เรากำลังมีปัญหากันเรื่องความรัก ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ให้มองไปที่จุดประสงค์หลักคือเราคบกับคนคนนี้เพราะเรารักเขา แล้วสิ่งที่เรากำลังเจอปัญหาอะไรพวกนี้อยู่อ่ะ มันสำคัญต่อความรักของเราไหม มันช่วยขับเคลื่อนความรักของเราไหม การที่จะเอาชนะแฟนอ่ะ มันสำคัญกว่าความรักนั้นไหม การที่จะมาโกรธกันอ่ะ มันช่วยพัฒนาความรักของเราไหม หรือในเรื่องของการขายสมมุตินะคะ การที่จะมาแบบทะเลาะกับลูกค้า การที่จะมานั่งเถียงกับลูกค้า มันใช่วัตถุประสงค์หลักของเราไหม วัตถุประสงค์หลักของเรามันใช่การที่จะต้องมาแบบแก้ตัวกับลูกค้าหรือมานั่งแบบทะเลาะกันหรือเปล่า ให้มองไปที่ว่า เอาเราเน้นเรื่องของการขายนะ เราเน้นในด้านการแบบทำกำไรนะ แล้วเราจะมานั่งเถียงกับลูกค้ามันใช่หรออะไรเงี้ย รวมถึงยังเรื่องยังสามารถใช้ได้ในเรื่องของการงานอะไรเงี้ย อย่างเวลาเราตั้งใจทำงานใช่ไหมคะ มันใช่เรื่องไหมที่จะมาแข่งกับคนที่แบบเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย มันใช่เรื่องไหมที่จะมาแบบนั่ง พูดเรื่องหัวหน้า นั่งนินทาคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย คือวัตถุประสงค์หลักเรา มันมันไม่ใช่ตรงนี้ เราก็พยายามโฟกัสแค่วัตถุประสงค์หลักนะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะกำลังเผชิญปัญหาหรือพบเจอปัญหาใดๆอยู่ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ หยุดคิดพิจารณากับตนเองก่อนว่า แล้วจริงๆเราต้องการอะไร เราต้องการจะไปที่ไหน วัตถุประสงค์ของเราคืออะไร แล้วสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันสอดคล้องไหม ถ้ามันไม่ใช่นะคะ ก็หยุด หยุดความคิด หยุดการกระทำนั้นไว้ แล้วไปเน้นในการ ปรับปรุงและพัฒนาวัตถุประสงค์หลักของเราให้ดียิ่งขึ้นดีกว่าค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ ห้า ข้อวิธีคิดใหญ่ค่ะ มาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อแรกก็คือจงรู้จักตนเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ จงใช้วลีของคนคิดใหญ่ ข้อสาม ดูว่าอะไรเป็นไปได้ ไม่ใช่มองแค่สิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน ข้อสี่นะคะ อย่าคิดเรื่องจุกจิก ให้ถามตัวเองเสมอว่ามันสำคัญจริงๆหรือ ข้อห้านะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆหรือปัญหาใดๆนะคะ ให้มุ่งที่วัตถุประสงค์หลักนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคนความรู้ที่ได้สรุปมาให้ฟังในวันนี้ แน่นอนค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา การที่เราจะปรับเปลี่ยนทัศนคติที่มีก่อนอยู่แล้วเป็นรากฝังลึก เป็นความเคยชิน เป็นนิสัยที่เป็นความเคยชินของเราไปแล้วนะคะ มันก็ต้องใช้เวลา จะบอกว่าง่ายก็คงไม่ง่ายซะทีเดียว แต่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ส่วนตัวมดเองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันที่ที่จำเป็นต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนให้ตนเองเป็นคนที่ปล่อยวางในเรื่องที่จุกจิก พยายามไม่โกรธง่ายในเรื่องที่มันไม่ได้สำคัญในชีวิต พยายามที่จะ มองหาสิ่งที่มันเป็นไปได้ พยายามเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่อยู่รอบข้าง แน่นอนค่ะว่ามดเองก็ไม่ได้ perfect ก็ยังเป็นคนที่ต้องพัฒนาอะไรอะไรในตนเองอีกมากมาย ก็พัฒนาทัศนคติไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ หวังว่า episode นี้นะคะจะ สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยปรับปรุงและก็เพิ่มพลังให้กับทัศนคติของเพื่อนๆได้ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ